ตัวนี้นะครับ เป็น ห่วงนะครับ ตะขอยกชิ้นงานนะครับ ตัวนี้ทำจากเหล็กสแตนเลสสามศูนย์สี่นะครับ นี่มาดูนะครับ ตัวนี้รับโหลดได้ หนึ่ง ตันนะครับ เป็นขนาด สามทับแปด นะครับ ลูกค้าเอาไปใช้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ห่วงได้นะครับ ฝั่งนี้ใส่ belt ใส่เชือกได้นะครับ มีล็อก กันด้วยนะครับ แข็งแรงมากนะครับ ล็อกตัวนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ นี่เรามีตัวนี้ด้วยนะครับ สามร้อยห้าสิบ กิโลนะครับ ขนาดเล็กๆเอาไปใช้นะครับ ขนาดเหมาะมือเคลื่อนย้ายง่าย อันนี้ หนึ่ง ตันนะครับ ตัวนี้เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นแบบห่วงกลมนะครับ เป็นตัวนี้สแตนเลสสามศูนย์สี่ เหมือนกันนะครับ เป็นห่วงกลมนะครับ มีการล็อกเหมือนกันนะครับ ผมมีด้วยกันสองแบบนะครับ คือ แบบห่วงกลมนะครับ แล้วก็แบบพินนะครับ ตัวนี้เป็นแบบพินนะครับ อ่า ผมอยากให้ลูกค้าลองดูนะครับ ชอบตัวไหนแบบไหนนะครับ โหลดที่ลูกค้าใช้ขนาดไหนนะครับ ปรึกษาพี่โต้ได้ครับ ขอบคุณมากครับ